นางสาวชไมพร มากด่านกลาง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 เลขที่ 21 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องไซน์คอสแทนค่ะ ไซน์ จะมีสูตรได้ว่าจำนวนนิ้วข้างซ้ายหารด้วย2นะคะ ส่วนคอสจะเป็นจำนวนนิ้วขวาหารด้วย2ค่ะ แล้วก็แทนนะคะ จะมีสูตรว่า จำนวนนิ้วซ้ายนะคะ หารด้วยจำนวนนิ้วขวาค่ะ ค่ะ แล้วก็มาเริ่มจาก การหาค่าเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ เราก็จะแทนค่า ให้ของแต่ละนิ้วนะคะ ส่วนนิ้วโป้งนะคะ เราจะแทนค่าเป็น0องศานะคะ นิ้ว ชี้เราจะแทนค่าเป็น30องศา นิ้วกลาง45องศา นิ้วนาง60องศา แล้วก็นิ้วก้อย90องศาค่ะ ส่วนการหาค่าไซน์กับคอสนะคะ เราก็จะดูได้จากนิ้วนะคะ ถ้าเป็นค่าไซน์เราก็จะดูจากทางซ้ายนะคะ เราจะแทนเป็นไซน์เสมอนะคะ เริ่มจากทางซ้ายเสมอค่ะ ส่วนเป็นข้างขวานี้เราก็จะแทนค่าเป็นคอสนะคะ เราก็จะ เริ่มจากทางขวาเสมอนะคะ ถ้าเป็นค่าคอสค่ะ ค่ะ เริ่มจาก0องศานะคะ0องศาเราก็จะหักนิ้วโป้งลงนะคะ แล้วเราก็จะหา ถ้าเกิดเราหาค่าไซน์ของ0องศานะคะ หรือว่าค่าคอสค่าแทนนะคะ มันก็จะเท่ากับ0ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นมุม30องศานะคะ เราก็จะหักนิ้วชี้ลงค่ะ หักนิ้วชี้ลง ถ้าเกิดเราหาค่าไซน์30องศานะคะ เราก็จะได้ว่ารูท1ส่วน2นะคะ ส่วนคอส30องศาเราก็จะได้เท่ากับรูท3ส่วน2ต่อมาเป็นแทนนะคะ แทนของมุม30องศาเราก็จะได้เท่ากับ รูท1ส่วนรูท3หรือ1ส่วน3ค่ะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นมุม45องศา โดยที่เราหักนิ้วกลางลงนะคะ ถ้าเราหาค่าไซน์ของมุม45องศาเราจะได้เท่ากับรูท2ส่วน2และถ้าเป็นค่าคอสของ มุม45องศาเราก็จะได้เท่ากับรูท2ส่วน2เช่นกันค่ะ ส่วนถ้าเป็นค่าแทนของมุม45องศาเราจะได้เท่ากับรูท2ส่วน2หรือ1นั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นมุม60องศา โดยที่เราหักนิ้วนางลงนะคะ ถ้าเราหาค่าไซน์ของมุม60องศาเราก็จะได้เท่ากับรูท3ส่วน2นะคะ ส่วนคอสนะคะ ของมุม60องศาเราก็จะได้เท่ากับรูท1ส่วน2ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นค่าแทนนะคะ ถ้าเราหาค่าแทนของมุม60องศานะคะ เราก็จะได้เท่ากับรูท3ส่วนรูท1หรือ3ส่วน1ค่ะ และต่อมาสุดท้ายนะคะ จะเป็นมุม90องศาค่ะ โดยที่เราหักนิ้วก้อยลงนะคะ ถ้าเราหาค่าไซน์นะคะ ของมุม90องศาเราก็จะได้ว่ารูท4ส่วน2หรือ2ส่วน2เท่ากับ1นะคะ ต่อมาก็จะเป็นค่าของคอสนะคะ ค่าคอสของมุม90องศาเราก็จะหาได้ว่ารูท0ส่วน2หรือ0ค่ะ และต่อมาก็จะเป็นค่าแทนของมุม 90 องศานะคะ ถ้าเราหาค่าแทนนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ 0 หรือว่าหาค่าไม่ได้นั่นเองค่ะ ค่ะ ดิฉัน ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ